สวัสดีครับคุณแม่ <laughs> เลิกงานมานี่อยู่กับนมเลยครับ
<chuckles> ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
<laughs> เหนื่อยไหมครับทั้งวัน
ไม่เหนื่อย
เหนื่อยไหมเนาะนี่ขออนุญาตสอบถามคุณแม่หน่อยครับ
ไม่เหนื่อย
วันหนึ่งปั๊มนมกี่ครั้งครับ
วันหนึ่งเหรอคะ เดี๋ยวนะคะ นึกก่อนค่ะ
ขออนุญาต หนีบไมค์นิดนึงนะครับ
ก็จะปั๊มนมประมาณ 6 ครั้งค่ะ
6 ครั้ง ต่อวัน
ค่ะ มีรอบตี 1 ตี 5 10 โมง บ่าย 2 5 โมงครึ่ง เอ้ย 6 โมง แล้วก็รอบ 3 ทุ่มก่อนนอนค่ะ 6 รอบค่ะ
โอ้6 รอบ ได้นอนกี่ชั่วโมงครับ
ค่ะ <laughs> นับก่อนนะคะ <chuckles> มันได้นอนเยอะก็เลยจำไม่ได้ค่ะ
น้องจะได้3 เดือนแล้วเนี่ย แสดงว่ายังใช้รอบประมาณ6 ครั้งต่อวัน
ใช่ค่ะ
ไม่รู้ว่าคุณแม่คนอื่นๆเป็นหรือเปล่านะครับ พอดีมาสอบถามคุณแม่ที่บ้านดู เห็นเขาลุกกลางคืน วันละหลายๆครั้งนะครับก็เห็นใจ ลองถามกันดู <laughs> ไม่มีใครสงสัยมาหรอกครับผมสงสัยเอง <laughs> ผมก็ไม่เคยเลี้ยงลูก อันนี้กินอะไรอยู่ครับ
อินทผลัมค่ะ
อินทผลัมโอ้อินทผลัมช่วยอะไรครับเนี่ย
แม่ ใช่ เพิ่มน้ำนมค่ะ
ช่วยเพิ่มน้ำนม แล้วมันเพิ่มได้จริงๆไหมครับ
ไม่ค่ะ สำหรับแม่บ้านนี้ <chuckles> ไม่เพิ่มค่ะ แม่นมน้อย
แม่นมน้อยวันหนึ่งได้กี่ออนครับคุณแม่
ต่อรอบหรือต่อวันคะ
ต่อวันเลยครับ
หก หกห้า ประมาณ 30 ค่ะ
30
ค่ะ 30 ถึง 40 ออนค่ะ
30 ถึง 40 ออน แสดงว่า6หารเท่าไหร่ หาร40 6 5 40ก็ได้ครั้งละประมาณ5 ออน
5 ถึง 7 ออนค่ะ
5 ถึง 7 ออนอ๋อแล้วแต่รอบ
เฉลี่ยค่ะ
เฉลี่ย อันนี้ถามคุณแม่ไว้นะครับ อยู่ด้วยกันก็เห็นแกเหนื่อยทุกวัน <laughs> ปั๊มนมนะครับเป็นกิจกรรมของคุณแม่ ที่ใครๆก็ต้องเป็นสำหรับคุณแม่ที่ให้นมบุตรด้วยตนเองนะครับ
ลูกจะได้แข็งแรงแข็งแรง
ก็จะมีเครื่องปั๊มนมใช่ไหมครับ ขาดไม่ได้เป็นอาวุธประจำกายเขานะครับเครื่องปั๊มนม นะครับแล้วก็ power bank <laughs> power bank ก็ช่วยได้เยอะนะครับเพราะว่า power bank นี่ เราไม่ต้องเสียบปลั๊กไฟนะครับมันอันตรายใช้ power bank อันนี้เป็นอาหารเสริมนะครับ
มันต้องมีค่ะ
<laughs> มันต้องกินแล้วก็ต้อง กินน้ำอย่างน้อยๆวันละกี่ลิตรคุณแม่
3 ถึง 5 ลิตรค่ะ
3 ถึง 5 ลิตร อ๋อ
ยิ่งกินเยอะยิ่งดีค่ะ
อันนี้เป็นสูตรสำเร็จหรือว่าคุณแม่คิดเองครับ
ขณะปั๊มไปด้วยมันต้องกินน้ำไปด้วยมันจะได้ไม่คอแห้งค่ะ
อื
คือถ้าเราไม่กินเราจะคอแห้งแล้วก็คือแม่บ้านนี้นะคะจะคอแห้งมาก
ม
แล้วก็เวียนหัว
อืมตอบธรรมดาก็ได้ครับไม่ต้องเหมือนทุกคนจะง่วงหาวนอน
ง่วง ถ้ากินนอน2 ชั่วโมงค่ะง่วงมาก
อืม
เพราะว่าแม่ต้องตื่นแต่เช้าไปทำงานด้วยค่ะ
เมื่อเช้าก็ จัดไปตี 5:30เพราะ มีงานด่วนต้องรีบไปให้ถึงที่ทำงาน 7 โมง
ตื่นตี 4 ค่ะพ่อ
ตี 4เลยครับ
พ่อยังไม่ตื่นแม่ตื่นปั๊มนมกรอกขวดนมจัดกระเป๋า
อืม อืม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  โอ้โห
รีดผ้า อาบน้ำแล้วค่อยมาปลุกพ่อตื่นตอน ตี 5:30ค่ะอันนั้นนะพ่อตื่นค่ะ